สวัสดีค่ะ แม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์ 3 2 ไป แรงมาก แรงมาก พี่น้องจ๋า วันนี้ฉันจะมากินทุเรียนจ้ะ เป็นทุเรียนนอกฤดูนะจ๊ะ เป็นทุเรียนนอกฤดู ฉันจะให้ดู อุ้ย ดูอ่ะ ฉันเปิด ร่อนไหน ร่อนไหนเมื่อกี้นี่ ฉันจะเปิดให้ ฉันจะจิกนิ้วใช้เล็บเนี่ย เล็บจิกเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เป็นทุเรียนนอกฤดู แล้วก็แซ่บ กำลังหวานจ้ะ นี่กินอวดไปเลย กินอวดเลยจ้ะ งานนี้ฉันไม่ขอโทษคนไม่กินทุเรียนนะจ๊ะ <laughs> ครั้งที่แล้วฉันขอโทษคนไม่กินดิบกินสุก แต่รอบนี้ฉันไม่ขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ขอโทษคนไม่กินทุเรียนนะจ๊ะ ฉันต้องบอกว่าฉันกินยั่วอ้างหน้ายั่วๆ 3 2 ไป อันเนื้อไม่เละนะจ๊ะ เนื้อกำลังกินจ้ะ ให้เบิ่ง สีกให้เบิ่ง เนื้อกำลังกินจ้ะ อร่อย ว้าย ทุเรียนมีชีวิต บักทุเรียนมีชีวิตจ้ะ ค่ะ กรอบ ทางบ้านไม่มีคนกิน มีฉันกินคนเดียว <laughs> เสร็จฉัน เขาพากันเหม็นทุเรียนจ้ะ ฉันไม่เหม็น ฉันชอบ แบบ ของโปรด แบบ พูนี่พูใหญ่ๆ กำมือนึงเลย โพดโพจ้ะ โพดโพพูใหญ่ อุ๊บอุ้ย ฟาดมาก แน่นมาก ฟาดมาก ไม่มีใครแย่งฉันกินเลย <laughs> ฉันกินคนเดียว แซ่บคนเดียว นี่ <laughs> ฉันกินคนเดียวฉันก็แซ่บคนเดียวนั่นแหละพี่น้อง ลองก่อน จับ กรอบมันจ้ะกินเมื่อกินเยอะไหมเนี่ยแล้วรอบไหน อืม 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 อืมอันนี้กำลัง นี่กรอบ กรอบกำลังกิน กรอบแบบ นิ่มนิดนิด ไป อืมอืม ครับ อืม ใช้เล็บจิกดีกว่าเล็บจิกมันเป็น อันนี้ออกมา อร่อย กินไม่หมดหรอกจ้าเอาไว้กินมันหลังด้วยแล้วมันสิตายหาก่อนกินเทียนหลายนะ แล้วจะไม่มี วิดีโอรอบหน้ามาทำให้พวกแกดูอีกจะฉันสิตายก่อนจับก็ได้จ้าฉันต้องอยู่เพื่อมีชีวิตเพื่อให้เราทำพวกวิดีโอต่อไป <laughs> นี่ไปกินวันหลังก็ถามว่ากินอีกได้ไหมกินอีกได้ แต่ว่า ย่านจ้ะกินหลายก็ได้แล้วท้องนี่ยังสิแตะไปอีก แต่ว่าแบบเบรกไปก่อน <laughs> เบรกไปก่อน เพื่อมากินต่อวันหลัง ค่อยๆกินเดี๋ยวสิตายหาก่อนค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากเพจแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ